รถคันนี้ครับ คุ้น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  หน้าตาคุ้นเคยครับ มาแล้วครับมาแล้ว พระเอกในงานวันนี้ครับมาแล้ว สนามปราบเซียนต้องเจอเจ้าถิ่นครับ <laughs> โอ้มาแดดเลย โอ้โหห่อผมมาอย่างดี เจอโลโก้แล้ว พัดแขน
เอาไปก็ได้เอาไปก็ได้
ตู้ตู้นึกออกกี่งานแล้วเนี่ย
อะ
ออกไปกี่งานแล้ว
โอ้ย
กี่ปีแล้ววะไม่ได้ตั้งถามกี่งาน
ครับทำมา
ปีนึงแล้วยังใหม่อยู่เลย
โอ้
ย
สี่ห้าปีแล้วนะครับ
มาไปมา
ยังใหม่เลยเนาะ
เก็บผมกลับบ้าน
วี ทู
ข้างนะ
วี ทู เซตนี้เป็นสีน้ำตาล
ไปนู้นดิเดินไปนู้นดิ
เปลี่ยนของไอ้ อ่าวงเจริญสีเทาโอ้ยงามเลย
ผมสร้างเอง
เออแบบสีขึ้นดีละพบนี่ละแบบงามเลย
ผมสร้างเอง เลือกนี่ไงคนกดหัวเรื่องสี ผมสั่งเองว่าเอาสีเทาให้มัน ถือไฟให้มันสว่าง
งามงามมันขาวขึ้นเลย
ขาว เดี๋ยวตู้มาถือ
ทางที่ป้า
ว่า
ไปทางนู้น ไปทางนั้นไปอยู่ฝั่งนู้น
ว่าจะไป
โอ้สลักตัวใหญ่เลย
ครับออกมา
แคนแคนแคนไปที่สองไปได้เปิดอยู่ที่ไป
นี่เจอเจ้ากับ Wartech วี ทู นะครับ ใช้ ในงาน สนามปราบเซียนที่หมอชิด แล้วก็ใช้ตลอดไป
เดี๋ยว งานนอก มัดขึ้นมา ไม่ได้ใส่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่มกลับไปเบิ่มน็อตใส่เลย
ตอนที่โตผม
เฮ้ยเฮ้ยเบา ครับเจ็บสิ ทิ้งเลยมันไม่มีค่าเดี๋ยว เจ้านายใหญ่กูมาแม่งกูตาย อยู่โรงงานด่าไม่พอมันด่าที่นี่ ข้างล่างล่าง
หน้ารถกูตึ้งอยู่
ดึงลง
ใช่
มาตั้งแคทวอล์กก่อน
มาเดี๋ยวกูถอยรถมาแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นสุดมือแล้วก็ขึ้นเลย
เร็วๆอย่าช้าเร็วๆ ไปทำช้า
ไม่ใช่
เอานี้ป่ะ
เอาตู้ที่ขึ้นไปเลยเดี๋ยวถอยรถเข้ามาชนนี้แล้วก็เอาถอย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
แน่ใจนะพี่
ทำไม
แน่ใจนะ
เว้ยก้อนตู้มันเจอแต่แนวขึ้นแม่งยันหมดเลยอะ
เออ เอาแน่ใจนะเอางั้นก็เอา
อ่ะเดี๋ยวกูถอยเข้ามาลงรถนะ
จัดไป
กูถอย
ว่าเล่นข้างหลังไงไหมนะเห็นไหม ไม่ใช่ลงหรอเห็นไหมลง
ใช่แต่พอไม่เอาพอนี้ดึงกันเดี๋ยวล่างมันจะชนยากนะ
แล้วเราสิว่าไอ้ห่าไปบริษัทกูแดกเอาแดกเอา
งอกแล้วมีปากอยู่
น้ำครับผม
โอ้
ครับครับครับ
จานดอเรียงยังเลยเว้ย
เอาเอาน้ำมาแลกเสื้อป่ะ
น้ำเมาไม่มาจานดอ เดี๋ยวบอยเดี๋ยว บอยหิ้วขึ้นไปกันลอยเหมือนเราลอยแหละ เดี๋ยวก็ไม่ความหน้าหรอกมันมีนั้นดิมดึงอยู่
วีทูวีทู
ก็บอกว่าแต่ว่าเรามาไม่นะครับ
มีนั้นดึงอยู่
มาได้
ยิ่งกับเราอีกนะ
เอามาเพิ่มเฟรมได้
เอาลูกท้ายแล้วลูกไหน
ดูแล้วสุดท้ายเนี่ย รถพี่แค่นี้กูไปให้ใส่บนสะพานลอยฟังนะ
ทางด่วนไงพี่ เอาไปบอย นะ ไปก่อนเลย พากูมาไอ้เหี้ยกินข้าวจริง
เอาก็เลยไม่สุด นึกว่าจะตั้งสุดไปเลย
มันบ่ขึ้น
ว่าได้แล้ว
อันนี้
ลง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 อ๋อ พอไหม ต้องถามคนสาวก่อน
อย่างเงี้ย
ก็บอกแล้วไม่เชื่อผม เอากดมา
อ่ะเดี๋ยวเอาผมลองนี่ผมมันจะโดนนี่นะ
เออ มา
เอาดีนะครับเด้อ
ลงมา ลงลงลงไม่ขึ้นแล้ว ไม่แตะเลย
ต้องมันได้
หนึ่ง
หนึ่งกับสอง
หนึ่ง
ไม่มีขึ้นเลย
นี่
เปิดระบอกครับเปิดนี่ดิ
ไหนเปิดเปิดแล้วนี่ไงออนแล้ว
แบตเบิร์ดบ่
มันนิ่ง ไม่ขึ้นไม่ลงเลย
อาจารย์ดา อาจารย์ดา
ไอ้ อันนั้น
เนี่ย
อันนั้น
รอดห้างเลย
รีโมทมันกดมาได้
โห มันจะ งั้นเชียวเหรอ ใช้รีโมทแล้ว control
เลย เดี๋ยวหน้าตู้อ่ะ
พูดพูดย้ายพูดท้ายรถ
ดึงถอยหลังมาดิ เอา มา
ดึงล่างดึงล่างดึงล่าง
เจ้าแค่สี่ใบครับได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจับดึงช่วงล่างเนี่ยดังไป
เอาสี่ใบได้ไหมครับเพราะว่าไม่ได้เปิดแค่สี่ใบ
จับจับยกมา สี่ใบก็ถือว่าถึงกล่องเรียนแล้ว
อย่าซ้ำนี้เลยสี่นี้เลย
พอไหม พอกันไหม
ร้านเดียวกันเลยครับ
อ๋ออ๋อ
ไป
เอาขึ้นครั้งเดียวเลยป่ะครับ เอาขึ้น
แค่นี้พอแล้วป่ะ เออเอาลงมาต่อแล้วก็ลงมาเรียบ
ไม่ใช่
ไม่แขวนแค่นี้พอแล้วไหม
เหลือพ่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 อเอาใกล้ๆนี่ละ
อะ
เอาซ้ำนี่ละพอดี <laughs> ยังว่าดังไปไกล
เอาเท่านี้พอเลย มีคนประกอบได้ไหมเนี่ย ให้มันขึ้นมาทำไมเนี่ย
จับผมไง
โอ้
ก็มีประโยชน์อยู่เนี่ย
อ่าเสร็จเรียบร้อยสิบสองใบครับ
ตะแกงตะแกงจันโต
มาขึ้นไปยืนบนรถไปยืนบนรถดึงเรื่องรถที่ของข้าวมาให้ทำไมกัน
ดึงทุกสูงดึงทุกสูง
เอาได้ดึง ดึงอีกบอยดึง
ซ้ายซ้ายดึงหน่อยครับซ้ายซ้าย เออ โอ้ ต้องดึงพร้อมกัน
ปล่อยหน่อยดิไม่โกรธนะปล่อยไว้ก่อน เออ
ไปไปไป เอาไปเลยไปเลยไม่ต้องดึงแห้งก็ได้มันถึกพรมอยู่ เอาดึงดึงดึง ไปได้แล้วไปขึ้นสู่ยอดเสาพี่ นั่นละ สวยงามโอ้โห
เอาซุปเลยได้ไหม
มาแล้วครับ เซตเดิมของมันมาแล้วครับปกติคันนี้มันก็ Wartech ทั้งเซตแล้วครับ <laughs> มันกลับมาแล้วครับ Wartech ทั้งเซตเหมือนเดิม
ขั้นขั้นโค้งมันสิแงนอยู่ฝ่าเลย
แมนแมน
ขั้นโค้งมันสิแงนอยู่ฝ่า
ใส่ฝาไข่
ว่าจะ ไล่บ่
บ่บ่บ่ได้ไร
บ่ไอ้ว่าเจอกันแน่นอน เจอกันแน่นอน ฟังเสียงมาเรียงนี่ตัวเนาะแมันบ่
เออ บ่ไรอะไรมันสร้างเน็ตจะรุดบ่ได้บ่ไร
เจอกันแน่นอนเมื่อแรง เสียงนี่ออกหูไหนก็คอยดูเมื่อแรง
อ่าออกทุกหูแล้วเมื่อนั้นไป โอเคเสร็จแล้วครับหนึ่งข้าง เจอกันอีกข้างต่อไปครับ
ก็ต้องแรงดอกแรงไม่ได้ดอก
อ้าวมาทางนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับยี่สิบสี่ใบ ขนลงแล้ว เป็นตับเลย โอ้โห สินค้ามือสองครับ <laughs> ที่เห็นอยู่นี่ครับใบละสามหมื่น เงินเจ็ดแสน เกือบล้าน เจ็ดแสนกว่า ขายขายขาย
แอนตัวไม่บ่ครับ
แมน ใหม่ๆ ยี่สิบสี่ใบ เพราะว่า ใช้ตัวนี้ออกมันจะได้นี่ครับ Wartech นะครับกำลังขึ้น นี่ครับกำลังขึ้นเสร็จข้างหนึ่งแล้วครับ เหลืออีกข้างนี้ครับเดี๋ยวเอารถคันนี้ไปจอดเทียบ โอ้มันใส่สิบสี่ใบได้สบายเลย